สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับ พามาแนะนำยาง อาร์ ซี โฟร์ อีกแล้วนะครับ แต่ว่าคราวนี้ไม่ได้แนะนำว่าดอกยางเป็นแบบไหนยังไงนะครับ แนะนำถึงฉลากของมันครับ ว่าอันนี้หมายความว่าอะไร นี่หมายความว่าอะไร อันนี้แปลว่าอะไร หมายความว่าอะไรนะครับ อย่างนี้ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สอง เอส เอส อะไรพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวจะมาอธิบายฟังนะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มกันที่ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ นี่เขาจะเขียนไว้ว่าใน อาร์ ซี โฟร์ ก็จะมีรหัสสินค้าอยู่ตรงนี้นะครับ ว่าชื่ออะไรเลข number อะไรนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเขาจะเป็นตัวบ่งชี้ว่า ยางเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นแบบไหนนะครับ มีเขียนว่า Advanced นะครับ เอ็กซ์ สาม หรือว่าคูณสาม Compound นะ Compound แปลว่าส่วนประกอบหรือสารประกอบที่ที่ที่เป็นเนื้อยางเนี่ยนะครับ คูณสามหรือ เอ็กซ์ สาม เนี่ยก็แปลว่ายางนี้นุ่มนะครับ มีความนิ่มนะครับ เอ็กซ์ สาม แปลว่านิ่มนะครับ ก็มันก็จะมีเขียนไว้อย่างเงี้ย เอ็กซ์ สาม หรือคูณสามนะครับ เป็นตัวใหญ่บ้างตัวเล็กบ้างนะ อ่า ไออันนี้ รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเล็ก อ่า นะฮะ ต่อไปก็เป็นตัว เอ็กซ์ สอง เอส เอส นะครับ นี่ เอ็กซ์ สอง เอส เอส เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีรหัสยาง แล้วก็จะมีตรงนี้จะแปะไว้ด้านนี้นะครับ เอ็กซ์ สอง เอส เอส นี่ก็แปลว่า เอส เอส ย่อมาจาก Super นะครับ S นี่ก็คือ Super ก็เป็นสอง สอง Super เลยก็คือ Super Soft and Super Sticky นะครับ ก็คือ Super Soft ก็คือเป็นยางที่นุ่มมากนะครับ Sticky ก็คือเหนียวมากด้วย Super Soft กับ Super Sticky ก็คือทั้งนุ่มทั้งเหนียวนะครับ ก็ทำให้ก็จับยางดูมันก็จะเนี่ยนุ่มๆนะฮะ ก็อาจจะไม่เหมาะกับ body ที่มีน้ำหนักเยอะนะครับ ถ้าจะไปใส่ body ที่มีน้ำหนักเยอะอาจจะต้องเปลี่ยนฟองน้ำข้างในใหม่นะฮะ มันก็จะได้ยางก็จะได้รูปทรงนะครับ แต่ว่าบางยางเขาก็จะระบุไว้ว่าแก้มแข็งบ้างอะไรบ้างนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ครับ นี่ก็คือส่วนใหญ่ยางรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้หมดละ ก็เขียนว่า เอ็กซ์ สาม เฮ้ย X X สอง หรือคูณสองเนี่ยแล้วก็ S แล้วก็มีตัวเลขสามอยู่เล็กๆนะยกกำลังสามเนี่ยนะครับ ก็แปลว่ามีสามคุณสมบัติเลยนะครับก็คือ Super Soft Super Sticky แล้วก็ Super Grippy นะครับ Super Soft ก็คือเนื้อยางก็นุ่มนะมีความนุ่มนิ่มนะครับ แล้วก็ Super Sticky นะครับอันที่สองก็คือ เนื้อยางมีความเหนียวนะครับแล้วก็ Super Grippy ก็คือเนื้อยางแบบมีความเกาะก็คือเวลา เกาะพื้นผิวที่ที่เวลาเราเล่นเนี่ยมันก็จะไปเกาะตัว พื้นได้ดีนะครับสามซูเปอร์เลยก็คือยางรุ่นใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้หมดละ เอ็กซ์ สอง นะครับแล้วก็มี S แล้วก็มีเลขสามเล็กๆอยู่ข้างบนตรงนี้ ก็เป็นคุณสมบัติของยางนะครับ นะก็จะเป็นอย่างนี้ เอ็กซ์ สาม อันนี้คูณสามเฉยๆคูณสามก็มีตัวเล็กด้วยตัวใหญ่ด้วยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆมันก็จะเป็นตัวเล็กๆสติ๊กเกอร์เล็กหมดละ นี่ อ่า โอเคเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็ก่อนซื้อเราก็จะได้ ดูก่อนว่ายางที่เราอยากได้เนี่ยก็เป็น แบบไหนมีคุณคุณสมบัติยังไงก็ดูตามนี้เลยนะครับ นี่เอามาจากเว็บ อาร์ ซี โฟร์ เลยนะครับ ครับสำหรับท่านที่จะเลือกซื้อยาง อาร์ ซี โฟร์ นะครับก็ทราบกันไปแล้วนะครับว่า ตัวฉลากมัน มีความหมายว่าอะไรนะครับตรงเนี้ย ก็สำหรับยางเนี่ยการเล่นรถสเกลเนี่ยยางเนี่ยก็คือ ปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะทำให้รถเรา วิ่งได้ดีหรือไม่ดีเกาะหรือไม่เกาะนะครับบางทีแบบว่า วิ่งคนอื่นผ่านไปได้แล้วแบบว่ารถเราไปไม่ได้บางทีมันก็หงุดหงิดนะ ก็อันดับแรกเนี่ยที่จะทำให้รถไปได้ดีหรือไม่ดีเนี่ยอยู่ที่ยางเลยครับยางเป็นอันดับแรกถ้ายางเกาะไปได้ดี โดนน้ำขึ้นมาโดนหินโดนไม้อะไรวิ่งบนไม้อะไรเงี้ยแล้วมันไปได้เนี่ยเราก็สนุกกับมันได้นะครับไม่ต้องหงุดหงิดนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลือกใช้ยางที่ดีนะครับมีความเหนียวนุ่มแล้วก็มีความสัมพันธ์กับน้ำหนักรถนะฮะแล้วก็ดูด้วยว่าวันนี้เราจะไปเล่น พื้นที่แบบไหนเพราะบางบางยางก็อาจจะเกาะตัวหินได้ดีหรือบางยางก็โคลนก็ได้ไม้ก็ได้อเนกประสงค์นะครับก็ แล้วแต่ชอบนะครับบางทีเราอาจจะชอบดอกยางแบบนี้แต่ว่าโอ้โหดอกยางที่ชอบมันก็ไม่เหมาะกับพื้นที่ที่เล่นนะครับก็ต้องดูหลายๆองค์ประกอบนะครับเราก็จะได้ สนุกกับการเล่นนะครับเพราะบางบางคนก็ได้มาเล่นเจอเพื่อนกันอาทิตย์ละครั้งนะฮะก็มากันให้สนุกสนุกนะครับ ก็เตรียมพร้อมให้เต็มที่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ